โอ้
โอ้
<laughs> ฟอร์มเรา
ว้า พัน สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เนาะมื้อนี้เฮาก็มาอยู่ในช่องทีมงานบ้านนานะทุกคน
รับบทให้เป็นนางเอก
มื้อนี้เป็นนางเอกช่องทีมงานบ้านนาเพราะว่าอลิสาหัน
เดี๋ยวขวานะครับ ขวานะครับ
ขวาเลยขวา
เลี้ยวขวาค่ะเจ้าถิ่นมานี่
เดี๋ยวนะรอรถก่อน
ไปสายอะไรก่อน
<laughs>
มื้อนี้เนาะอลิสามากับทีมงาน
เอาถ้า
Influencer Contest สองพันยี่สิบสี่
สบายดี
เห็นเขาว่าเออเออ
อันนี้ซื้อ
สบายดีสันเซิร์นเบิร์นไขมันเด้อ
มามาขยับมาหนึ่ง
แนะนำตัวแน่
ขยับมา
ปลาซิวเด้อ
อันนี้ดี
สบายดีเสื้อเฟยเด้อ
แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
อ่า ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่จังหวัดอุดรเนาะทุกคน
เข้าไปนะขอบคุณครับมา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  ครับ
มื้อนี้เบาเอจะพาเฮาไปไสยังบ่ฮู้เลยฮู้แต่ว่าจะพาไปเบิ่งผู้บ่าวฝรั่งว่าซั้น เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเขตอุดรสิมีผู้บ่าวผู้บ่าวฝรั่งบ่เพราะว่ามันจะเป็นแบบเขตอ่า อ่าคล้ายๆว่าจะเป็นแบบว่าส่วนหลายก็จะเป็นคนลาวเนาะมาเที่ยว เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับประเทศลาวเดะมันก็เลยแบบ มาเที่ยวไปหาไปมาหาสู่กันง่ายซี้นะเออ
คุยไปเลย
ตอนนี้เราก็ย่างไปเนาะจากที่พักเราที่พักเราอยู่แม่นอ่า
พี่น้องครับ
เซ็นบ่อนเซ็นทรัลอุดรข้างเซ็นทรัลอุดรเลย
เฮาย่างเลาะซอยแล้วก็สิพาลิสาไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศต่างๆจับไว้จับไว้
แม่นว่ะ
ไกลแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วว่ะ
เป็นยังไงอลิสารู้สึกยังไงบ้างมาอุดรธานีครั้งนี้อ่ะ
ก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ยังเป็นบรรยากาศแบบเก่าเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในเมืองคือตอนนั้นเรามาเราก็เป็นบรรยากาศนอกเมืองคือบ้านเบาเอมันก็คนละฟีลกัน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนล่ะเป็นยังไงบ้างน้องน้องปลาซิวเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ยบราซิลสามารถความรู้สึกแหน่อ่านเป็นแนวใดมาอ่านอุดรในมื้อนี้
คะ ก็รู้สึกว่าอืมบ่เคยมาเนาะมาเคยมาแต่บ่เคยมาเลาะอิหยังแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นมากจะไปเบิ่งผู้บ่าวฝรั่งด้วย
อืม <laughs> ก็คือส่วนหลายมากับมาแต่แบบบ่อนที่เขาเจ้ามาหลายๆก็เป็นเส้นห้างอิหยังซี้เนาะ
อ่าเป็นทางอิหยังประมาณนี้ มาแป๊บเดียวแล้วก็กลับ
แม่น ไป ไปทุกคนตอนนี้มาฮอด ทางเข้าแล้ว
ซอยอิหยังเกาะ
อันนี้ฮอดแล้วบ่
ซอยอิหยังเกาะเอิ้นว่าหยังซอยพัทยาบ่ <laughs> เอาแบบฟีลฟีลพัทยาดิ
ซอยพัทยา
อันที่ว่ามีฝรั่งหั่นหรอ
แม่น แต่เราสำหรับอันนี้เขาจะได้จำกัดอายุแม่นบ่ หรือว่าต้องเป็นพวกผับเท่านั้น
ได้หมดได้หมด ได้หมดครับได้หมด
อ๋อ
ไป
เขาบ่ได้เข้าร้านเหล้าติ
ไปเดี๋ยวสิพาอลิสาให้ให้ชมดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงอลิสา
อ่า แต่คนไทยนี่บ่มีเลยแม่นบ่นี่
ครับ
คนไทยบ่มีเลยบ่บ่อีก้
โอ
โอ้
เที่ยวไหมคะ
<laughs>
<laughs> ฟอร์มเรา
บ่ พัน
อลิสา
<laughs>
อลิสาเพิ่นว่าหยังกันนะ
เสริญเอาไหมคน
ฮะ Where
เอาค่ะ
Where you from?
I'm from
ลาวค่ะ
ลาวค่ะ
บ่เขาต้องมาว่า I'm from China ก็ได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาต้องแบบต่างชาติเด้เขาต้องบ่ต้องเป็นคนลาว
โอเค
เมื่อก่อนอลิสา
แชนิดเนาะแชนิดเนาะโอเค
ไชน่ากี่โมง
เมื่อก่อนซอยนี้จะโด่งดังมากเลยนะ
ละ
อ่าช่วงหลังๆนี่กะ
อืม ต้องยาวไปพูดพูดว่าจำเลยว่ะ
ดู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 เลย
เซเว่นอีกละเซเว่นคนไหล
ดูเลย เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งยาวเลยเด้
ถ้าคนหาฮ้านอยู่ลาวก็สิเอิ้นว่า
อันหยัง
ฮ้านแสงสี <laughs> ฮ้านไฟแสงสี
เบิ่งรถเด้อ
ระวังรถเด้อสัตว์เสือมันบ่แม่นทางย่างนะมันเป็นทางทางรถมา
เอานะนี่ อันเฮ้ย
อันทุกคนถ้าอยู่ลาวนี่เขาเจ้าก็สิเอิ้นว่าอันนี้แม่นฮ้านไฟแสงสี
อืม
เออ ถ้าคนลาวเขาเจ้าก็อาจจะรู้กัน
เป็นไงไปไหม
ตลาดซอยนี้เลยเปล่า
ไปเที่ยวไหม
แม่นเราจะไปเสียไม่ ดู ก็พอ
Welcome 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 ทักทายหน่อยอลิสา
ฮะ
ทักทายเนี่ย
ทักทายแนวใดน้อ
Welcome บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบาย
ฟรีเบียร์บ่
เบียร์ฟรีบอ
พี่เบียร์เรา
แต่เรามาน้ำก้อนน้ำแข็งฟรีตลอดนะคะเขาก็บอกว่าเบียร์ล่ะฟรีไหม
อ่าเป็นยังไง
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
กะถือว่า อันนี้ก็ใช่
อันนี้เป็นบาร์เนาะ
ถ้าพูดมาเพิ่นมา welcome เขาสิว่าโดยสบายดี <laughs> ปกติ
โดย
ปกติเขาเจ้ากะว่าเป็นคนต่างประเทศละมั้ง
แม่เพราะว่าส่วนหลายคนไทยเขาบ่มาย่างแถวนี้ติ
เห็น เขาก็บ่มาย่างแถวนี้ติก็มีเขาเจ้าเขาเจ้านึกว่าแม่นสาวจีนติ
คณะข้าเจ้าฮอมาเอ้ย
From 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 อลิสา
เสิร์ชทำท่าแบบไปนั่ง
อ่ะแล้วเอ๊ะอลิสา
ทำท่าไปนั่งเลย อันนี้แบบศูนย์รวมเลยเนาะแบบมันจะอยู่ในแบบร้านร้านเดียวเลยนะแบบเป็นอันเดียว
มา แม่นครับ ก็นี่ก็คือแบบว่าส่วนมากเนาะทุกจังหวัดก็ต้องมีชาวต่างประเทศนะครับที่เพิ่นมาท่องเที่ยว
อืม
แล้วสิให้อลิสา
เขาก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะรู้สึกจั่งใดสันเสริญที่มาเห็นอันร้านจั่งซี้อยากเข้าอยู่หวา
สรรเสริญไปนั่งไหม อ่า ทักทายเพิ่นแหน่ อลิสาเพิ่นทักทายนำกับยิ้มใส่เพิ่นแหน่
อยากเข้านะตื่นเต้น
ฮะ
เพิ่นเพิ่น welcome กับทักทายยิ้มใส่เพิ่นนำแหน่บ๊ายบาย
ได้ถ้าอายุฮอตนี่เข้าแล้ว
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันบ๊ายบ๊ายบายหน่อย
ทักทายผู้สาวอยู่ร้านสิหวะ พัทยานี่
ปีห้ามเข้า
หลายกว่านี้อีกแม่นบ่บ่เอเอาบ่เอเคย
แมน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 
หาประเวณี
ไปบ่
บ่เบิ่งในคลิป <laughs>
เคยเห็นพัทยามันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบยาวทุกทุกบอนเลยแบบทุกห้างเลยที่เป็นแบบนี้เลยแม่นบ่
ครับ
ไปไหมคะพี่
โอ้หนักก็นี่
เที่ยวไหมคะพี่
สา จะแบบ
<laughs>
จะแต่งตัวเต็มหนทางเด้เฮายางมาแนวนี้แม่นบ่พอซ้ายเพิ่นก็สิมามาเด้อมากินเบียร์สินะ
มีบ่แบบดึงมาเลยหั้นนะ
เออมีมีมี
มีบ่
พี่คะหนูไม่มีตังค์
มีเยอะเลย
เที่ยวไหมเที่ยว
กินฟรีได้ไหม
แต่ว่า
ไหมหนู
แต่ว่าส่ำนี้ก็ถือว่า
เป็นจั่งใดซันเซิร์นความรู้สึก
ตื่นเต้นเนาะสำหรับเราเนาะ
เออ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้น เพราะว่าที่ลาวไม่เคยมีอะไรแบบนี้ แต่ก็รู้สึกท้าทายดี
<laughs>
หรือว่ามีแต่เราบ่ฮู้อะ
มีอยู่บ่วะ
หือ
อ้าว
ไม่
เป็นเรา
บ่แต่ว่าคันเป็นซอยจั่งซี้นะมันจะเป็นอยู่วัดแถวแคมป์ของแต่บ่เห็นมันมีแบบผู้สาวจั่งซี้นะบ่มี
แม่น แม่นมีก็น้อย
อันนี้อันนี้อันนี้มีสนุกเกอร์ด้วยเห็นไหม
อาจจะยังบ่ทันได้มานิยม
เขาเจ้าจะไปแบบร้านแบบผู้สาวนั่นเลยเดะ
อ่า
บ่มีเลยจ้ะอยู่ลาวเป็นแค่แถวแคมป์
ฮะ
มีซะบ่
บ่เคยเห็นฮอดดึง ดึง ดึงเอาแขกเลย
<laughs> อ้าวเมื่อกี้บ่เห็นแต่ว่ามึงเมื่อกี้เมื่อ
แต่ว่าเป็น อยู่ลาวก็สิเป็นแบบว่าสาวสองดึงแขก แต่ว่าอาจจะเป็นจำนวนน้อย เพราะว่ามันยังบ่ถึงขั้นแบบว่าเปิดเผยให้คนเห็นปานนั้นหั้นนะ แต่ก็กำลังจะมี <chuckles>
อืม
ครับก็ธรรมดาครับมันก็บ่ได้เป็นอย่างที่เสียหายนะสันเซิน
แม่น บ่ได้มีหยังเสียหาย
มันก็เป็นการมาท่องเที่ยวมาผ่อนคลายสถานบันเทิงมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แม่น
ไอ้อีกก็มาคือกันเนี่ย
<chuckles>
ขันมีเงินมาเที่ยวนะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้มาท่าทางน่าจะแพงอ่ะคิดว่าน่าจะแพงนึงล่ะส่วนมากพี่น้องเขาเจ้ามีแต่เงินยูโรเนาะเฮาเงินบาทเงินกีบนี่คือที่เทียบเพิ่นบ่ติดดอก
อืม แม่นแหละ
ครับไปแดนซิ่งนี่อลิสา
ชาวต่างชาติที่เอ้าเฮ็ด fuck you หลังบัดนี้
<laughs> เออเฮ็ดไป หวยเอ้ย
โอ๊ยเห็นปะมึงเฮ็ดจั่งซี้แหละ
ไอ้ ไอ้ไอ้ควายไอ้บ้า
ฝรั่งเฮ็ดใส่
บักม้าบ้างเสีย
เฮ็ดใส่กล้องนี่แหละ
บ่อีหลีแล้วบ่ได้สิด่ากะด่ามาหาเฮ็ดใส่คนเท่าที่ประเด็น
โอ๊ย
แน่นอนซั่นน่ะ
แม่นแล้ว
แสดงว่ามันความหมายว่าฟักยูก็ไอ้ควายใช่ไหม
แบบพ่อมึงตายอย่างประมาณนี้นะ
เหรอไอ้บักหมาเอ้ย
อาจจะเป็นการทักทาย
บ่แต่ว่าคันไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศบ่ได้ใด
หื
เขาด่าเขาตีหัวเลยได้
ก็มันมาทำอยู่บ้านเราไงก็พูดว่าไอ้หมาเอ้ยก็มันผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออมาด่ามั่วซั่วคือเขาบ่รู้นี่
แม่นปะเรามีสิทธิ์นะเรามาเที่ยวอ่ะไปพี่น้องครับ
อ่าอันนี้ก็คืออันสิ้นสุดแล้วแม่นบ่แถวนี้
เออยืนถ่ายรูปหน่อยสิเออได้อยู่มุมเนี้ย
ยืนยืนซื่อๆก็ได้ไว้แคปเอาก็ได้
เออมามามาเดี๋ยวเขาบอกเอาเข้ากล้องหน่อย
อย่ามา
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งโอเคครับ
อดีตพวกเราเคยอยู่ซอยนี้
เอาเอาเอานี้ก็ได้เอาอลิสากับพี่พี่ปาก็ได้เพราะว่าให้สาวๆมาเที่ยวแบบเนี้ยลองดูอะแคปนะสามสองหนึ่งอีกนะ
อ่า โอเค
อ่ะเอาอีกนะไกลๆโอเคไปเหลืออีกเยอะ
<laughs> ยังมีซอยอื่นบ่นี่
มีครับไปพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้แถวนี้หว่าหรือว่าแถวนี้คือกัน
กายเลี้ยวไปนี้แล้วก็ถึงซอย
เออเลิศเฮ็ดฟีลอีอีนั่นอยู่ไทยหันมีแบบบ้านหนึ่งอะนะประมาณ
อะไร
สี่ห้าบอนเซเว่น
พาผ่าน โอ้อะตัวเมืองหนึ่งก็มีมีหลายม่อง
สี่ห้าบ่อนสี่ห้าหลัง
บ่หมายถึงว่าต่อบ้านหนึ่งนะมันมีหลายแฮงแบบหลายหลายจุดหั้นนะ
ครับ แมนอยู่ลาวมีจากสาขาแล้ว
อยู่ลาวก็หลายแล้วเดะมีฮอดอันแถวอันปากเซอิหยังก็มีแล้ว
ปากเซ
แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าตอนนี้มันมีจักสาขาแล้วอะนะ
นับ
บทสรุปเลยความรู้สึกล้วนๆเลยเป็นยังไงชอบแบบนี้ไหมอลิสาถ้าไปเที่ยวเนี่ยชอบไปเที่ยวแบบนี้ไหม
อืม
บอบอแมนฟิลเลยยันบอ
แม่นอันนี้แบบอันนี้เราก็มาเบิ่งซื่อๆเนาะว่าบ้านเมืองเขาเจ้าเป็นแนวใดซี้นะอันนี้ก็มาเบิ่งแต่ว่าถ้าถามว่ามักหรือว่ามักมาเที่ยวแบบนี้บ่ก็บ่เนาะทุกคน
ครับ พี่น้องก็สิว่าให้น้องบ่มักไอ้เอกพามาสิว่าจังซี่ติแม่นหวะ
<laughs> มาเปิดประสบการณ์ไงคะ
ใช่หรือเปล่า <laughs> พี่น้องก็สิว่าเอ้าน้องบ่มักแนวนั้นก็พามามันบ่แม่น
เอาถ้าเสิร์ชเด้มักบ่
ในมุมมองของสันเสริญเนาะกะคันคันคันยังน้อยก็บ่มักแต่ว่าคันตอนนี้ก็รู้สึกว่าท้าทายก็น่าตื่นเต้นดี
อันนี้ก็เป็นซอยนะเนี่ยรู้จักกับข้าเจ้าอยู่นะ
โอ้ ตื่นเต้นดีกลับมาบัดนี้อ่าทุกคนตอนนี้ก็อ่าออกมาจากซอยนั้นแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวถามความรู้สึกอ้ายปลาซิวก่อนว่าที่มาเห็นแบบนี้รู้สึกจั่งใดแล้วเคยมาสถานที่แบบนี้บ่มักบ่
<laughs> ก็บ่เคยมาเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น บ่เคยเห็นอิหยังแบบนี้ เหมือนแบบอยู่บ้านเราบ่มีเนาะ
เอ้า
มันแปลกตา
สำเนียงทางไหนคือเป็นสำเนียงทางนั้น
สำเนียงคนเหนือเจ้า
เหนืออยู่แขวงไหน
แขวงใด
อุดมไช
โอ้ชนเผ่าบ่นี่
อืม
ชนเผ่าลื้อ
โอ้ไทลื้อวะ
ไตลื้อ
โดย ไตลื้อ
อืมทักทาย
มาหมู่ <laughs>
ไทลื้อทักทายแนวไหน
เขาจะเว้าภาษาเดียวกันนี่หว่า
ก็ เว้าภาษาเดียวกันแต่เหน่อ
บด
ๆ หน่อยหนึ่ง
โอ
อ๋อ
้ แต่แต่แต่ภาษาชนเผ่าเจ้าของมีบ่
มี มี
มีมีต่างหากเนาะ
มี
สมมติว่ากินน้ำนี่กินข้าวนี่คือหยัง
ลองเว้าตัวอย่างหนึ่งเลย
กินข้าวก็กินข้าว
กินข้าวอะอะไรรู้สึกว่ามันแปลก
อ่า เอ่อ จะไปไหน
จะไปไหนคือ
จิไปหน้า
จิจิไปหน้า
จิไปหน้า
โอ
จิไปหน้า
จิไป้ตี้หน้า
ไทยลื้อไทยลื้อแล้วอ่า
ก็ได้
อืม
สันเสริญล่ะคนไหน
คนสวย
คนไชยบุรี
เอ้าสันเสริญสัญญาเหรอคนเวียงเนี่ย
แม่นบ่ เคยไปอยู่ไชยะ
เคยไปเรียน
เหรอ
เรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็เว้าเป็นแน่
อยู่อุดมไซไอายเคยไปเมืองหุ่น
อ๋อ
ไอายจะไปไทยไล่กันกับพี่น้องชนเผ่าม้งสมัยเรอะไม่ยกแต่แฮมโรยจุมก้น
ยกมาตระแฮม
ม้ง ม้งบ่ได้เว้าแบบนั้น
คนคนคนกะมุกะมุ
อ้อ กะ
กุมุ
กะมุ
มุแม่น
กะมุแมนบ่
แบบแบบอ้ายอั่น
ม้งละอีกแบบ
เอ่อ
อิหยังก็ลืมชื่ออ้ายกร
อ้ายกร กะมุ
เอ่อ เขาจะไปเพอะมาไปกินข้าวมันบ่เออมากิน
สมัยเลอะ อ่า
ไตลื้อนี่อยู่อั่นเมืองใดภาคส่วนใด
ข้าว ขอไปเยี่ยม
อยู่เมืองแบงก็มี
เจ้าอยู่เจ้าอยู่ไทยลืออยู่ใส่
อยู่เมืองแบง เมืองแบงจะอยู่ระหว่าง
เมืองเบียงกร ก่อนเมืองหุ่นแม่นบ่โอ้อ้ายไปตลอดนะ
ระวังตาแม่นก่อนเมืองหุ่น ว่ะ
อ้ายเป็นคนไทยนี่ไปเมืองหุ่นนี่บ่ต่ำกว่าสิบครั้ง
โอ้ แต่ว่าบ่ได้แวะเมืองแบงบ่
ไปตลอด
ไปเมืองหุ่นเลย
เคยเคยแวะส่งคนเด้
อ๋อ ว่ะ
รถรถตู้เมืองหุ่นกับเมืองแบงมันไปสายเดียวแม่นบ่
อ๋อ
เวลาเจ้ากลับเจ้ากลับจะได
กลับก็
รถไฟ
นั่งรถไฟ
รถไฟแม่น
ไปขึ้นรถตู้อืม
ต่อสองเที่ยว
โอเคเลยอลิสา
โอเคกะ
สรุปผลคลิปนี้เด้
มักอยู่ มักอยู่เหรอ
มักอยู่ <laughs> มักอยู่ เพราะมันบ่มีเดะบ้านเรา
เออแต่ว่าถ้าว่าไปเที่ยวแบบนี้ไปบ่
โดนบังคับให้
ก็ไป ขอไปแบบบรรยากาศชิล
อาจจะไปนั่งไปนั่งไปดิ้งไปอย่างซื่อๆแม่นบ่
เออ มัน มันแสบตา บ่แสบหวะ
กินดื่มไหมดื่มดื่มดื่มได้ไหม
อืม ดื่มได้แต่ไม่ชอบแสง มันแสบตา
ไม่ไม่สมมติว่าดื่มนิดหน่อยเนี่ยได้ไหมอยากพาอยากพาไปเที่ยว
ได้ได้
สักสักสักคนละแก้วได้ไหมสักคนละจอกได้ไหม
<laughs> บอกเอเลี้ยง
ไม่พอ
ไม่ได้อยู่ไม่ถึง
คนละจอก
ไม่ไม่ไม่พอ
ลองไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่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 
ไม่ ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวพี่น้องพี่น้องสิว่าเอ้ยบ่าวเอ๋พาน้องมาเราก็สิพากินยามอ้ายไปมีแต่หมูเจ้าพาอ้ายกินเนาะมานี่ก็มาลองเบิงเบียร์ไทยลองเบิงเนาะ
ได้พวกเขากับ
คลิปหน้าเดี๋ยวอ้ายจัดให้เด้อเอาคนเอาจักโปสองโปเนาะ
เค
แม่
โปหนึ่งเท่าไหร่โปหนึ่งหกแก้วพุ่นเนาะ
เคส
โปนึงอยู่นี่สามแก้ว
อ๋อ
อยู่ไทยสามแก้ว
เป็นอย่าง
สามแก้วก็ตกอยู่ประมาณสองร้อยบาทก็สิตกอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเนาะแสนกว่ากีบเนาะแสนแสนปลาย
อ๋ออ่ะตายอ่ะ
แสนปลายเอาคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปดิ้ง
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ